มื้อนี้กาโตะสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินพี่น้องนี่ละ นึ่งข้าวหุงข้าวแบบภาคสนาม แล้วก็เอาไข่มาตอกใส่อีกถาดหนึ่งถาดน้อย ใส่ผงชูรสหลายๆปรุงรสแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ แล้วกาโตะก็ไปได้อันจังหันนำแม่ออกมาเพิ่นให้หางปลามาพี่น้องก็เลย สิเอามาหั่น หั่นลงแล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปใส่ขิงใส่ข่าตะไคร้หอมสิไคร้ใส่เหล้าขาวผงชูรสเกลือหลายๆเข้าไปจังนัวเอาใส่เบิดซุอย่าง นี่ซิกๆให้เข้ากันแล้วก็เหี่ยเบิดสร้างมันครับบ่เป็นหยัง นะ ซิดๆออกขี้มือลงไป ข้าวสุกแล้วไข่สุกแล้วเราก็เปลี่ยน มาเป็นปลาแทนบัดครับทอดปลานี่กาโตได้เอากระทะสี่เหลี่ยมเพราะว่ากาโตคิดว่ามันทอดง่ายกว่ากระทะกลม นี่ครับพลิกบึบบับบึบบับพลิกแล้ว สุกแล้วก็เอาออก นี่เรียงใส่จานไว้ ครับผม แล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ใส่เครื่องเทศ ใส่บักพริกหลายๆครับกาโตมากินเผ็ดครับผมเติมน้ำเข้าไปครับแล้วก็ปรุงรสใส่ผงชูรสครับหลายๆ นี่ครับของแซ่บเฮาปลาครับบัดนี้เอามาใส่ครับปลาที่เฮาทอดไว้ครับหางปลามื้อหันนะ นี่ครับถ่ายจากข้าวครับ ถ่ายจากข้าวเฮาก็ไปเก็บใบซิลิครับหรือว่า กกสาบเสือครับเอามา ใส่ห้อยลงไปครับคล้ายๆใบกะเพรานี่แหละครับหอมเนี่ยกกสาบเสือ เด้สุกแล้ว สุกแล้วเฮาก็มายกออก ไปวางใส่จานครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ วางจัดจานเพื่อความสวยงาม แล้วก็เทน้ำมันลงครับถิ่มบ่ได้ครับนี่คือของแซ่บครับ ห้อยต้นหอมลงไปครับ นี่ หน้าตาสวยงามแฮงครับ พุ่นนะครับวางแล้วเข้ากับไข่เฮาสุกแล้วครับยกออกมา ตักใส่ถ้วยเอาหางปลาให้อันนึงแล้วก็ไข่น้อยนึง เอาให้ลูกชายครับหมาที่ได้มาตอนศึกครับ นี่ครับ กินดีเนาะ มันสิแซ่บอีหลีแล้วนั่นมาบัดกาโตะสิกินเด้อบัดพี่น้อง ใส่ลงไปครับ นี่สองโตเลยครับสองโตไปเลยไข่ใส่น้ำเฮียสร้างมันครับเก็บมากินคือเก่าครับแซ่บครับจวดครับ แซ่บอีหลีครับโอ้ แซ่บโอ้กินครับก้างมันก็บ่ต้องกินเด้อครับมันสิติดคอ หิวเหรอครับ ผมนี่หิวครับบักพากนี่หิวเหรอ โอ้ยเป็นตาแซ่บให้หากินหัวมึง โอ้ย นะ เอาไปกาโตะเอากินให้สู่เขากินหลายๆแซ่บบ่ แซ่บแห้งบ่สั่นโอ้ยรสชาติยอดเยี่ยมครับคือฮอดตอนบวชพระเลยครับ เด้อบวชแล้วก็สิมักไปเขื่อนครับ